เคยมีผู้บ่าวไทยมาจีบไหม หรือว่าเคยมีแฟนคนไทยไหม สบายดี มื้อนี้มาพบกับน้องโตเกียวสาวลาวเชโน Family มื้อนี้น้องโตเกียวกะสิมาเล่าสู่ฟังเนาะว่า เคยแอบรักไหม เคยมีคนมาจีบไหม แล้วก็เอ่อเคยมีผู้บ่าวไทยไหมเนาะทุกคน แล้วทำไมตอนนี้ยังไม่มีแฟน มื้อนี้ก็สิมาตอบทุกข้อสงสัยเนาะที่พี่ๆ เอฟ ซี เพิ่นอยากรู้เนาะทุกคน มื้อนี้ก็มายั่วๆน้ำลายด้วยตำป่า ตำป่าใส่หอย นี่ทุกคน อืม ยั่วๆมา มาเข้าเรื่องแรกกันเลยเนาะทุกคน น้องโตเกียวเคยแอบฮักบ่กะเคยเนาะทุกคน ก่อนสิมีความฮักน้องโตเกียวกะเคยแอบฮักมาก่อน ก็คือตอนแบบสมัยเรียนหั้นแหละ แอบฮักเขา เพราะว่าเขามาเฮ็ดดีกับเราเนาะทุกคน เราแบบบ่เคยมีความฮักจักเทื่อเนาะตอนนั้น แอบฮักเขาเจ้า แอบฮัก เพราะว่าเขาเจ้ามาเฮ็ดดีนำเนาะทุกคนเนาะตอนนั้น ตอนสมัยเรียนยังน้อยอยู่ <laughs> ได้แต่แอบฮักเขา
แอบฮักเขาแล้วเขารู้บ่
แอบฮักเขาแล้วเขาบ่ฮู้เนาะทุกคน เพราะว่าเขาแอบอยู่ <laughs> เขาแอบอยู่เขาบ่เห็นนะนะเขาบ่ฮู้ เออ แล้วต่อมาแล้วบัดทีนี้เราได้ยินข่าวว่าคนที่เราแอบฮักหั้นไปแอบมักอีกคนหนึ่ง ไปแอบมักอีกคนหนึ่งเราก็เลยเสียใจเนาะทุกคนเนาะเราก็เลยไปเด็ดดอกไม้มาดอกหนึ่ง เอาอันนี้เป็นดอกไม้ซะเนาะทุกคนเนาะ เอาอันนี้ก็ได้ เป็นดอกไม้ ก็เลยว่ารักไม่รัก รักไม่รัก เด็ดไปมันถึกบ่รัก ถึกบ่รักก็เลยว่าโอ๊ยอกหัก รู้สึกอกหัก รู้สึกแบบเสียใจนะทุกคนแบบรู้สึกเจ็บใจจี๊ดจี๊ดนะทุกคน เออ แล้วทีนี้ อืมบ่ได้ แบบนี้เลยเราเป็นเป็นแบบนี้ต่อไปบ่ได้หั้นนะเราก็เลยว่าสิตัดใจประมาณนี้ทุกคนเราสิตัดใจเนาะ ก็เลยเด็ดดอกไม้มาอีกดอกหนึ่งว่ะ รักไม่รัก รักไม่รัก มันก็ถึกบ่รักอีก แล้วน้องโตเกียวก็ทิ่มดอกไม้นั้นไปเลยเนาะ ทิ่มไปแบบนี้แล้วก็ตัดใจแบบนี้หั้นนะ ก็เลยทิ่มไปเลยตัดใจจนทุกมื้อนี้เนาะทุกคนเนาะ มันเป็นความรักแบบ ตอนแอบฮักมันก็ดีหั้นแหละ แต่ว่ายามตัดใจมันก็รู้สึกเจ็บทุกคน อืม คล้ายๆว่าอกหักเนาะ แต่ว่าตอนนั้นก็ยังบ่เคยอกหักเทื่อทุกคน ต่อมาเนาะก็สิเป็น อืม เคยมีคนมาจีบไหม ตอนแบบว่า ตอนแบบยามเรียน ตอนเรายังบ่เคยมีแฟนหั้นนะ ก็คือว่ามีเนาะทุกคน เคยมี เคยมีคนมาจีบ ตอนที่เอ่อ ตอนนั้นเนาะคนตอนที่คนมาจีบค่ะ เฮาไปบุญไปบุญงานท่าเมืองเก่านี่แหละไปกับหมู่หลายคนเนาะทุกคนขี่รถโดยสารนี่แหละไปไปแบบ ไปจากบ้านเฮาไปไกลเติบทุกคนบุญท่าเมืองเก่าอยู่พุ่นแหละอยู่อันแขวงคำม่วนเนาะบุญท่าเมืองเก่าแต่ก่อนเฮาอยู่พุ่นเด้ แล้วอืมมีผู้บ่าวมาขอเบอร์ที่คนอันผู้บ่าวก็แบบ แบบวัยรุ่นคือเฮานี่แหละนะแต่ว่าเขามีโทรศัพท์เนาะคือแบบเบิ่งเขาก็คือสิเป็นคนในเมืองหั้นนะเฮาผัดบ้านนอกเนาะเขามาขอเบอร์เฮาเฮาก็ บ่กล้าบอกเขาว่าเฮาแบบบ่มีโทรศัพท์หั้นนะตอนนั้นยังบ่มีโทรศัพท์ทุกคนเฮาก็บ่กล้าบอกเขาเฮาก็เลยแบบ อันแบบทำอิฐก็เฉยๆหั้นนะแต่ว่าเขาก็ขออีกตื้อหั้นนะทุกคนคล้ายว่าตื้อๆแบบอยากได้เบอร์หั้นนะเฮาก็เลย โอ้เฮ็ดแนวใดน้อเฮาบ่มีโทรศัพท์หั้นนะสิเอาเบอร์ไสให้น้อบัดนี้ก็เลยคิดได้ว่าเอาเบอร์แม่ให้ทุกคนจื้อแต่เบอร์แม่เนาะเอาเบอร์แม่ให้แล้วก็เขาก็ไปบัดนี้เขาก็ดีใจเลยเนาะ <laughs> ต่อมาก็ยังมีอีกเนาะทุกคนมาขอน้องโตเกียวกับโอ๊ยเฮ็ดแนวใดน้อวะเฮาบ่มีโทรศัพท์หั้นนะ ก็เลยว่าเอาเบอร์มั่วให้ทุกคน ตอนนั้นแบบ ก็บ่ได้บ่ได้ตั้งใจว่าสิตั๋วเขาเจ้าหั้นนะบ่รู้ว่าสิเอาเบอร์อิหยังให้แบบคิดหยังบ่ออกย้านแบบเขารู้ว่าเฮา เฮาบ่มีโทรศัพท์หั้นนะเออเขาอายเขาเนาะด้วยความที่แบบว่าเฮาเป็นผู้สาวเนาะผู้สาวน้อยนะทุกคนแต่ว่าคนที่มาขอเบอร์ก็เป็นวัยรุ่นคือกันหั้นแหละเนาะอืม เดี๋ยวโซยก็จะค่ำเนาะ อืม อืมเปรี้ยวปาก บักแตงอ่อนๆเลย มาเด้อมาเด้อพี่ พี เอฟ ซี ทุกคนมากินตำซั่วหอยนำกันเด้อ แซ่บแซ่บหอยอันนี้บ่หยาบเลยทุกคนเลยอ่อนๆเนาะ สดน้ำก่อนจะค่ำ อืม อือฮึ จังสิเลย หลังจากที่ว่า เขาขอเบอร์แล้วเขาเอาเบอร์มั่วให้เขาทุกคน ยังมีตอนเขาโทรมาอีกได้โทรมาหาแม่แล้วอันที่นี่แม่เป็นคนรับแม่เป็นคนรับสายแต่ว่าน้องโตเกียวน่ะบ่ฮู้ เพราะว่ามันโดนแล้วนะเพื่อสิแบบวิดมือบุญกะหลายมื้อเติบกว่าเขาสิโทรมาเนาะแม่ก็เป็นคนรับเขาก็ฮู้แหละเนาะว่าเป็นเบอร์แม่นะประมาณนี้นะทุกคน น้องโตเกียวบ่กล้าลมกับเขาเนาะ ตอนนั้นเป็นคนขี้อายเลยทุกคนแบบ ขี้อายแล้วก็ หลังจากนั้นมาแบบ เฮาก็อยู่แต่บ้านแต่เรือนหั้นนะ เฮาบ่ได้ไปไสเฮาก็อืม เฮาคือบ่มีผู้บ่าวนำหมู่เลยน้อคือบ่มีคนมาจีบหั้นนะต่อมาทุกคนบ่มีคนมาจีบเลย ต่อมาน้องโตเกียวก็ได้ไปเฮ็ดงานอยู่ไทยเนาะทุกคนก็เริ่มมีแบบผู้บ่าวไทยมาจีบแล้วก็อืม มาจีบน้องโตเกียวเนาะ แต่แบบตอนนั้นน้องโตเกียวก็ยังบ่มีโทรศัพท์คือเก่าเนาะเพราะว่า เราไปใหม่ๆเด้ยังบ่มีโทรศัพท์ อันด้วยความที่ว่าเขามาจีบเนาะน้องโตเกียวก็รู้สึกย้านแล้วก็รู้สึกอายเนาะเพราะว่าน้องโตเกียวแบบยังบ่เคยมีแฟนจักเทื่อแล้วก็ยังบ่มียังบ่เคยมีผู้บ่าวนะทุกคนว่าเว้าเว้าแล้วก็แบบยังบ่เคยลมบ่าวจักเทื่อหั้นนะอืมแล้วก็ประมาณนั้นแหละเขาก็แบบเว้าไทยม่วนๆเนาะสำเนียงแบบเขาเขาเอิ้นว่าอิหยังนะเขาเจ้าเว้าแบบคนภาษาอีสานหั้นนะแบบปนไทยทุกคนเว้าม่วนๆเดะน้องโตเกียวมักอยู่แต่ว่าบ่กล้าลมบ่กล้าคุยหั้นน่ะอืมด้วยความที่ว่าเราเป็นคนบ้านนอกหั้นนะทุกคนแบบว่าเราบ่เหมาะสมกับเขาประมาณนี้หั้นนะอืมประมาณนั้นแหละคิดแบบหลายๆอย่างบ่กล้าลมหั้นนะอืมต่อมาว่าเคยมีแฟนเป็นคนไทยไหมเนาะก็คือว่าคันสิเว้าเป็นแฟนก็ยังคือสิยังบ่แม่นเนาะทุกคนแบบคล้ายว่าเป็นคนคุยซะเนาะเป็นคนคุยน้องโตเกียวนี่แหละเพราะว่าช่วงนั้นน่ะน้องโตเกียวเฮ็ดงานเนาะเฮ็ดงานแปดโมงเช้าหาแบบสี่ทุ่มห้าทุ่มกลางคืนหั้นนะอืมบ่ค่อยบ่ค่อยมีเวลาคุยแล้วก็คุยเป็นบางเวลาจักสิเอิ้นว่าแฟนหรือบ่เนาะทุกคนอืมคุยเป็นบางเวลาเป็นเป็นคนไทยเนาะเป็นผู้บ่าวไทยทุกคนเว้าเสียงสำเนียงก็ม่วนม่วนเดะม่วนอืม
แบบคนคุยแบบพอมีกำลังใจเฮ็ดเวียก
อืมแม่นๆ
เขาอายุจักปี
ประมาณตอนนั้นเนาะประมาณสิบเก้า ยี่สิบปีนี่แหละสิบเก้าปียี่สิบปีเนาะอืมเป็นแบบเด็กวัยรุ่นนะทุกคน
นิสัยเขาเป็นแนวใด
อืมนิสัยก็แบบก็แบบสุภาพเรียบร้อยนะทุกคนแบบเป็นคนแบบให้เกียรติเราเป็นคนที่อายเราด้วยซ้ำแบบเราอายเราอะทุกคนเราก็อายเขาว่าซี้นะอืมคือแบบเราได้เฮ็ดงานร้านอาหารเขาแบบบ่เคยมาหาเราจักเทื่อใดทุกคนอืมบ่เคยมาหาจักเทื่อมีแต่คุยกันแบบผ่านทาง LINE อะนะอืม LINE ก็ LINE เป็น LINE ของพี่สาวเดะ LINE ของเอื้อยเนาะน้องโตเกียวยังบ่มีโทรศัพท์ตอนนั้น <laughs> สาเหตุที่บ่ได้คุยหั้นนะทุกคน <laughs> บ่ค่อยได้คุยเนาะ
เขารู้บ่ว่าเราเป็นคนลาว
รู้รู้ว่าเป็นคนลาวเนาะอืม
เขาบ่ได้ว่าหยังบ่
บ่บ่ได้ว่าหยัง
อืม
อืม
เขาเคยมาเที่ยวลาวบ่
บ่บ่เคยบ่เคยเที่ยวลาวเนาะเขาก็หาก็เป็นบ่าวหั้นนะอืมซาว สิบเก้าปียี่สิบปีเนาะ
คุยกันมาโดนบ่
คุยกันน่ะบ่คันคันสินับเป็นปีก็จักสิว่านับเป็นปีบ่เนาะเพราะว่ามันบ่ค่อยได้คุยกันน่ะทุกคนแบบห่างๆเหินๆนะพอจะได้คุยแต่เขาสิเอิ้นว่าแฟนหรือบ่เนาะอันนี้แต่แบบบ่เคยว่าขอเป็นฟงเป็นแฟนกันเดะอืม
สรุปก็คือคนคุยเนาะ
อืมคนคุย
แล้วคุยกันมาโดนปานใด แล้วก็ อ่า เฮ็ดแนวใดอยากเลิกคุยกัน
ก็คือเรากลับมาบ้านเนาะแบบเรามาเรียนต่อหั้นนะอืมเราไปช่วงพักโรงเรียนเรามาเรียนต่อแล้วก็เซาคุยกันนะอืมประมาณนั้น
เรามาเข้าคำถามต่อไปเลย เป็นหยังตอนนี้คือยังบ่มีแฟน
เว้ามาก็อยากหัวเนาะทุกคนเพราะว่า มีแบบพี่ๆ เอฟ ซี หลายคนเพิ่นถามเขาว่าน้องโตเกียวมีแฟนหรือยังบางคนก็ว่าพี่ไม่เชื่อหรอกว่าน้องโตเกียวไม่มีแฟน พี่ๆทุกคนเชื่อบ่ว่าคนในหมู่บ้านนี่ก็บ่เชื่อว่าน้องโตเกียวบ่มีแฟน นับหยังแต่คนในหมู่บ้านหมู่กันนี่เขาเจ้ายังบ่เชื่อว่าน้องโตเกียวบ่มีแฟน อืมมีแต่ครอบครัวน้องโตเกียวเนาะที่ฮู้ว่าน้องโตเกียวบ่มีแฟนทุกคน <laughs> สาเหตุที่บ่มีแฟนก็คือหนึ่งอืม
หนึ่งแล้วหายไปเลยบัดนี้
เราบ่ค่อยได้ไปไสทุกคน อืมเราอยู่แต่เรือน แล้วก็บ่ค่อยมีไผเห็นเราแบบ เออ
คือจิมาลึกลับแท้
แบบเราอยู่แต่ป่าแต่ดง <laughs> เป็นแบบคนลึกลับนะทุกคนขนาดแบบคนในหมู่บ้านนี่เพิ่นก็ยังแบบบางคนก็บ่ค่อยแบบรู้จักเราก็มีบางคนบ่รู้จักเราก็มีเออประมาณนี้เนาะเขาก็บ่กล้าจีบได้คนในหมู่บ้านนี่ทุกคน อืมด้วยความที่ว่าเราเป็นคนบ่ค่อยปากบ่ค่อยเว้าแล้วก็เป็นคนเงียบๆหั้นน่ะอืมสองสองก็คือ เวลาไปไสมาไสก็คือไปแต่กับน้องน้อยสองคนสองคนเนาะอืม ไปสองคนแล้วยังบ่เท่ายังบ่เท่าใดเนาะแบบโดนๆจะออกจากเรือนเทื่อก็ไปกับน้องน้อยบัดมีผู้บ่าวมาจีบทุกคน มีผู้บ่าวมาจีบเนาะอันน้องโตเกียวเราไปเดินตลาดแหละประมาณนั้นแหละแบบเราไปเดินอยู่หั้นนะแล้วเขาเห็นประมาณประมาณว่าเขาสิมาขอเบอร์น้องโตเกียวแล้วแนมหาน้องน้อยอยู่บ่ฮู้ว่าเขาสิมาขอเบอร์น้องโตเกียวเราเห็นอันเห็นน้องน้อยพอดีเนาะเพิ่นอยู่รถน้องน้องโตเกียวก็ย่างไปหาน้องน้อย แล้วคนที่สิมาขอเบอร์ก็เห็นเลยหยุดชะงักเลยแล้วก็ย่างไปเลยทุกคน เออ เขาก็หน้าตาดีอยู่ไดหน้าตาดี เออ คือแบบไปอันหั้นไปกินบุฟเฟ่ต์นะมื้อนั้นแหละ มื้อที่เฮ็ดคลิปนั่นทุกคน แบบมีผู้บ่าวแนมเนาะแนมแบบแนมแบบคล้ายๆคือสิมาขอเบอร์แต่บ่กล้าเพราะว่าหยังเราไปสองคนด้วยความที่ว่าน้องน้อยนะเป็นคนผมแบบตัดผมสั้นเนาะทุกคนเป็นคือผู้ชายหั้นนะเขาจนคิดว่าน้องโตเกียวหั้นเป็นแฟนกัน แล้ววันนี้อันสิเว้าหยังขนาดแบบไปในหมู่บ้านเนาะไปทุ่งถ่ายคงถ่ายคลิปนี่แหละไปกับน้องน้อย คนในหมู่บ้านก็เว้าโอ้ไปนำกันตลอดเนาะสองคนเอื้อยน้องนี้หั้นนะอืมเขาสิบ่ว่าผู้บ่าวผู้สาวบ่หั้นนะอือน้องโตเกียวก็เออแม่นเด้เนาะเขาสิว่า โอ้ยันสาเหตุนี่แหละที่เฮ็ดให้น้องโตเกียวบ่มีแฟนน่ะโอ้แม่นแม่นเลยเนาะว่ะคิดไปคิดมาแม่นเด้นี่ว่าเนาะน้องน้อย
แม่น ๆ
น้องน้อยว่าใดน้องน้อยก็เป็นคนหนึ่งที่ว่าเป็นหยังคือบ่มีแฟนคือกันเพราะว่าไปกับแต่น้องโตเกียวทุกคน อืมเขาคิดว่าเป็นแบบเป็นผู้บ่าวผู้สาวกันนั่นนะทุกคนมาโซยต่อบัดนี้ทุกคนเส้นข้าวปุ้นก็แซ่บแซ่บเนาะเส้นข้าวปุ้นพี่ๆ เอฟ ซี ฝากมาให้เป็นเส้นแบบเส้นน้อยๆแบบนี้หั้นนะอืมแซ่บมาก อืม น้ำนัวๆ อืม และก็ด้วยความที่ครอบครัวน้องโตเกียวบ่มีพ่อเนาะทุกคน เราสามคนก็มีหน้าที่ดูแลแม่เนาะทุกคน แล้วก็ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน เฮ็ดรั้วเฮ็ดสวน เฮ็ดไร่เฮ็ดนา แล้วก็เฮ็ดคลิปให้ พี เอฟ ซี ได้เบิ่งได้ชมเนาะทุกคน แล้วก็แบบบางคนที่ อั่น บ่เห็นน้องโตเกียวนะทุกคน คนในหมู่บ้านหยังก็อย่าเนาะ คนที่บ่รู้จักเราหั้นนะ ว่าเราน่ะเป็นคนหยิ่ง บางเทื่อเนาะ เราบ่ได้สู่ไปไส เราแบบบ่รู้จักแบบเข้าสังคมอิหยังน่ะทุกคน แต่น้องโตเกียวสิเว้าเลยเนาะว่าน้องโตเกียวเป็นคนขี้อาย เวลาไปในหมู่บงหมู่บ้านน่ะบ่ค่อยแบบ กล้าเว้านำเขาเจ้าทุกคน เออ แต่ทุกคนสามารถทักน้องโตเกียวได้เนาะทุกคน เพราะว่าน้องโตเกียวเป็นคนแบบยิ้มง่าย เห็นไผก็สิยิ้มให้เลยอะนะ อืม ประมาณนี้ ที่จริงแล้วน้องโตเกียวบ่แม่นคนหยิ่งเนาะทุกคน <laughs> อืม กินเบิดอยู่บ่น้อ เดี๋ยวให้น้องน้อยมากินซอยทุกคน แซ่บแท้แซ่บว่า อือฮึ อืม มื้อนี้น้องโตเกียวก็ได้มาเล่าสู่ พี เอฟ ซี ฟังเนาะทุกคน เรื่องความรักของน้องโตเกียว ถ้า พี เอฟ ซี เนาะอยากรู้เรื่องเกี่ยวกับครอบครัวน้องโตเกียวหรือว่า อ่า คนในครอบครัวหรือว่าสิเป็น บ่ว่าสิเป็นน้องโตเกียว น้องน้อย สาวซุก แม่หวาเนาะ ก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลย เดี๋ยวเราสิมาตอบเป็นคลิป คิว แอนด์ เอ เนาะทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะทุกคน พ้อกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องสาวลาวเซโน Family เนี่ยเด้อ สบายดี บ๊ายบาย